สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเคครับผมก็ สัปดาห์นี้มีประดับเข้ามานะครับผมนะ ก็โห เงิน M ก็ราคาขึ้นนะสำหรับใครที่สายฟาร์มก็ ฟาร์มมา ลงพ่อค้าหัวเครดิตได้เลยนะครับผมก็ มาคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยว มาลุ้นโทเค็นมันมีหลายช่องทางนะให้ได้ลุ้นนะครับผมนะส่วนสัปดาห์นี้ก็จะมีเป็นตีไข่กับSpinning Lucky ที่ผมกำลังจะเล่นนะครับผมนะ Spinning Lucky V52 นะครับผมนะ โอเค ในการสุ่มหนึ่งครั้งก็จะใช้1,100,000นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสัก10คลิกดูนะ ดูตัวอย่างการได้รับไอเทมก็จะมีข้างในจะมีพวก ของใช้จิปาถะนะ พวกไวท์บู หินรี status รี skill อะไรพวกนี้นะโอเวอร์บ็อก OPB แล้วก็มีเป็น Fighter Moon Cat Hat นะครับผมนะ หมวกแมวอันนี้ก็สำหรับพวกสายเวทเนาะแล้วก็เป็น Swimming Suit สำหรับสาย Strength นะสำหรับใครที่ใช้ Strength แล้วก็เป็น ปาก ATK เป็นปาก ATK ใหม่ แล้วก็เป็นหูไวเก่า เอ้ยหูไวใหม่หรือเก่าเขาเรียกว่าใหม่นะ เขาเรียกว่าหูไวใหม่หรือเก่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่หูไวเป็นหูไวแล้วกันแต่ว่า พิเศษสุดเลย ของแจ็คพอต ไอของ Spinning Lucky ก็คือแจ็คพอตนะ ถ้าลงเนี่ยได้ไปสุ่มโทเค็นเลยผมเคยลงแล้วได้รอบหนึ่งนะลงครั้งเดียวแล้วได้เลยโอ้โหโชคดีจัดโอเคครับเดี๋ยวคลิกแรกไปกันเลย อ้าวผมไม่มีเสียงเหรอ เดี๋ยวผมปรับเสียงก่อน ปกติมันต้องมีตึ๊ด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 10คลิกถ้าได้แจ็คพอตก็คงจะดวงดีนะ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:50 เกือบเกือบจะบ่าย 3 หุ้ย มันไหลนานอยู่นะ แจ็คพอตข้างล่างปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบ แหน่แล้วไหลซะนานเลยให้เราได้ลุ้น พอรู้ว่าทำคลิปมันเอาเลย ต้องมีเสียงนี้ ต้องมีของแรบ้างแหละ10 ทีผมอะ โหยมันเลยแจ็คพอตไปอย่างหนึ่งนะเหมือนกับว่า white blue มันอยู่ข้างแจ็คพอตอะมันทำให้ได้ลุ้นนะ เนี่ย white กับ blue เนี่ย มันอยู่เลยแจ็คพอตเป็นหนึ่งอะบางทีแบบมันไหลมาช้าๆมันก็ทำให้แบบ เหมือนได้เสียวอะ เหมือนทำให้เราได้ลุ้นนะ แต่เข้าแจ็คพอตไปก็ใช่ว่าจะได้เลย เข้าแจ็คพอตมันก็ต้องไปลุ้นอีกอยู่ดีอ่ะ แต่อยากเข้าไง <laughs> แต่อยากเข้าไปลุ้นไง นี่กี่ทีละ3ทีแล้วยังเหลืออีก ให้ได้ฮือฮาหน่อยนานๆทีช่วงนี้เงียบเลยนะ ช่วงนี้กิจกรรมส่งสุ่ม ว่าไง เปิดกระชงเปิดกระชานี่คือแบบ เกลือหมดนะช่วงนี้ เฮ้ยแจ็คพอตไปโอ้โห เฮ้ย โอ้โหจะดูดิมันแบบ มันเลยของแรตลอดอะ อย่างนี้เล่นซิน challenge เถอะ ปึ้งเดียวรู้เลยได้ไม่ได้นะ <laughs> สำหรับใครที่แบบว่า ไม่ใช่สายแบบมาลุ้นแบบเนี้ย สายแบบเปิดแล้วเจอเลยเปิดแล้วใส่เลย ผมว่าซิน challenge เนี่ยกินเงินไวอยู่ อ่ะทีที่6แล้ว ก็ยังได้แต่ของปั๊มทั่วไป แต่พูดถึงว่าถ้ามันได้พวกของ rare มาสักชิ้นหนึ่งนี่คือคุ้มเลยเพราะว่าทุนเราน้อยนะ ไอ้พวกเนี้ย ผมว่าต่ำๆน่าจะเกิน10แล้วมั้งหรือไม่ก็แบบเกือบ10นะผมว่า พวกของแร โอ้ยแต่ละอย่าง ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งไปเล่น ตีไข่ลมด้วย คลิปวิดีโอหน้านะผมจะไปตีไข่ลมด้วย เอาพวกนี้มันก็ต้องอาศัยดวงแหละผมว่า ช่วยกันเล่นกันทั้งเซิร์ฟนะแต่ว่าคนที่ได้แจ็คพอตหรือว่าได้โทเค็นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นที่แบบ ดวงอ่ะก็ต้องฟุกหน่อยอ่ะ ช่วยกันเล่นแล้วก็ใครโชคดีก็ได้ไปอะไรอย่างงี้ ถึงมันก็ใช้เวลานานอยู่นะ10 ที นี่มันกินเวลาคลิปไปก็ หลายนาทีแล้วนะ ไปแจ็คพอต ปึ้งโหยเข้าโทเค็นมากูละกรีดเลย โอ้โหไวจัด ไวจัดแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งในการหาโทเค็นก็คือเปิด OBB กับ OPB นะ เปิดพวก Overbox ได้นะ ทีสุดท้ายแหละ เอ้ยของแรกไม่มาสักชิ้นเลยเหรอ มันจะไม่ฟุกไม่อะไรเลยเหรอ <laughs> แม้แต่รี status กับรี skill ก็มีก็ไม่ออกให้เลยนะ โอเคครับผม ประมาณนี้ละกันนะ 11M ก็ไว้บูอิ่มๆไป <laughs> มีปั๊มวอลด้วยOPB นี่พวกนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะทำคลิปเปิดนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิด เผื่อฟุกได้เนาะ ถ้าไม่ได้โทเค็นก็อาจจะได้ของแรหน่อย ครับผมฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปโดน่านะคลิปตีไข่เลยสำหรับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับ